การทำบุญ เจตนาของเรายังไงก็สำเร็จตามเจตนาของเรานั่นแหละ เจตนาของเราจะอุทิศส่วนกุศลให้แก่เขาก็รับทราบแล้ว เรื่องวิญญาณเขารับทราบแล้ว เราให้เมื่อไรเขาก็อนุโมทนาเอาแหละส่วนบุญ การทำบุญอุปมาเปรียบเหมือนกับเราส่งเสบียงการเดินทางให้เขา เขาจะขาดเสบียงอะไรล่ะเสบียงการเดินทางการเดินทางต้องมีเสบียง ถ้าขาดเสบียงนั้นก็เดินทางไปไม่ได้ เขาขาดอะไรแล้วก็ส่งไปให้เขาเสบียง เสบียงการเดินทางนะปัจจัยสี่นั่นแหละอันนี้เครื่องนุ่งห่มเรื่องอาหารการอยู่การกิน ปัจจัยสี่เสนาสนะคิรณะเภสัชเป็นการส่งเสบียงการเดินทางให้เขา การส่งไปให้เขาก็เอาของเขานั่นแหละส่งไปให้เขาสมบัติของเขาตกทอดถึงเรา เราทำบุญส่งไปให้เขาก็ เราก็น้อมเอาเป็นของเขานั่นแหละส่งไปให้เขา ถ้าเขามีเสบียงการเดินทางพร้อมแล้ว เขาก็เดินทางไปได้แล้วก็ที่ไปทางไหนก็ดี ทางไหนมีความสุขก็เห็นว่าที่นั่นมีความสุขก็เดินทางไปได้ ถ้าเขามีเสบียงเนี่ยเสบียงการเดินทาง พุทธเจ้าให้แสวงหาเอาปัจจุบันนี่แหละทานของเรานั่นแหละเป็นเสบียงการเดินทางนะ ถ้าเรามีเสบียง ตายแล้วเราก็เดินทางไปได้เลยถ้าทานยังขาดเสบียงอยู่ต้องรอให้ญาติอยู่เบื้องหลังส่งเสบียงไปให้ เราทำบุญแล้วก็เอาของเขาส่งให้เขา บุญที่เราผู้ทำเราก็ได้บุญผู้ทำได้บุญมีบุญแล้วแล้วก็เป็นส่วนบุญที่ เราได้เรามีนี่แหละให้เขาอนุโมทนาเอาอีกถ้าเขาตกทุกข์แล้วก็แผ่เมตตาให้พ้นจากทุกข์ ถ้าเขาถึงสุขแล้วแล้วก็แผ่เมตตาให้ถึงสุขยิ่งขึ้นไป บุญเท่านั้นแหละที่เขาจะได้รับความสุข เราส่งไปให้เขาก็ส่งบุญนั่นแหละ อันไหนเป็นบุญแล้วก็ส่งไปให้เขา เขาที่ขาดอะไรเราปัจจัยสี่ แล้วก็ส่งไปให้เขา ข้าวน้ำโภชนาหารก็ขาดไม่ได้ถ้าขาดข้าวน้ำโภชนาหารเขาก็ไม่มีกำลังจะเดินทาง อาศัยข้าวน้ำโภชนาหารเท่านั้นแหละมีกำลังการเดินทางไปได้ถ้าปัจจุบันได้สร้างเป็นทานเอาไว้แล้ว เสบียงเราพร้อมแล้วตายแล้วก็ไปได้เลยนะ จะไปทางไหนก็ดีเนี่ยพวกเราที่เป็นลูกเป็นหลานเป็นเหลนอยู่เบื้องหลังเราก็ลืมเขาเสียไม่ได้เพราะเขามีบุญคุณต่อเรา เราต้องตอบแทนคุณของเขา จิตสำนึกถึงผู้มีบุญคุณ ประมาทผู้มีบุญคุณแล้วเราก็ไม่มีที่พึ่งแล้วนะเนี่ยผู้มีบุญคุณเราต้องเคารพ เขาเลี้ยงดูเรามาอย่างไงเราก็ตอบแทนคุณเขาอย่างนั้นแหละอันนี้ ต้องมีการตอบแทนคุณ ถ้าไม่มีการตอบแทนคุณเราก็เป็นหนี้บุญคุณแหละ เราเป็นลูกเป็นหลานก็เป็นลูกหลานที่ดี รู้จักผู้มีบุญคุณมีการตอบแทนผู้มีบุญคุณ ลูกหลานไม่ดี ไม่รู้จักคุณแหละไม่มีการตอบแทนคุณ นะความไม่ดีของเรานั่นแหละ เราจะพึ่งไม่ได้เลย อะไรก็พึ่งความดีของเรานั่นแหละ ความดีเป็นที่พึ่ง สร้างที่พึ่งให้แก่ตัวเองก็พึ่งความดีของเรานั่นแหละถ้าเรามีความดีเราก็พึ่งตัวเองได้ถ้าความดีนั่นยังไม่เกิดไม่มีเราก็พึ่งตัวเราเองไม่ได้ เราพึ่งตัวเองไม่ได้เราจะไปพึ่งใครล่ะนี่ พึ่งใครก็พึ่งไม่ได้เลยเพราะความดีของเรามันไม่มี ความดีของเราเป็นการตอบแทนคุณ ถ้าเขายังมีชีวิตอยู่เราก็สงเคราะห์เลี้ยงดูเขา ไม่ทอดทิ้งเขาแหละ เมื่อเขาล่วงลับไปแล้วเราก็ไม่ลืม มีแต่ส่งเสบียงการเดินทางให้เขานี่ รำลึกอยู่เสมอผู้มีบุญคุณ พอเขาได้เลี้ยงดูเราเนี่ย เขาสงเคราะห์เรา เราจะประมาทยังไงล่ะประมาทผู้มีบุญคุณ ถ้าเขาไม่เลี้ยงดูเราเขาไม่สงเคราะห์เราเราจะเป็นยังไงล่ะ เรามีทานแล้วก็มีศีล อานิสงส์ทานศีลของเรามากน้อยแค่ไหนก็รวบรวมมาเป็นก้อนหนึ่งก้อนเดียวนะ แล้วก็แผ่เมตตา ให้ดวงวิญญาณของเขาอนุโมทนาเอา เมื่อเขาได้รับส่วนบุญจากเราแล้ว ถ้าเขาตกทุกข์เลยก็แผ่เมตตาให้พ้นจากทุกข์ถ้าเขาถึงสุขแล้วแล้วก็แผ่เมตตาให้ถึงสุขยิ่งขึ้นไป ลืมไม่ได้แหละผู้มีบุญคุณ คนไหนที่ไม่มีการตอบแทนบุญคุณ กลายเป็นคนไม่ดีแล้วนี่ลูกลูกไม่ดีเป็นหลานกับหลานที่ไม่ดีเสียแล้วเนี่ยกลายเป็นคนเนรคุณนะ เป็นไม่รู้จักบุญคุณ เนรคุณแล้วก็ไม่ขาดจากคุณความดีนั่นแหละอันนี้เสื่อมจากคุณความดี ความดีไม่มีแล้วกับ เราก็ขาดที่พึ่งของเรานั่นแหละ ทุกคนก็พึ่งความดีของเรานั่นแหละ ความดีของเราได้เป็นที่พึ่งของเรา ถ้าความชั่วของเราน่ะพึ่งไม่ได้แล้วนี่ ถ้าไม่มีที่พึ่งมันก็เป็นทุกข์ความสุขก็เพราะมีที่พึ่งนั่นแหละนี่ ถ้าความดีเรามีแล้วก็พึ่งความดีของเราเราก็มีความสุขอยู่ที่ไหนก็มีความสุข ความดีไม่มีแล้วก็ไม่มีที่พึ่งเลย ไปอยู่ไหนก็ไม่มีความสุขนะ